เปิดมายังฮะ ถ้าฉันเดินไปแล้วมันติดตาม เออมันไม่ดังจริงด้วย Test
สวัสดีคุณครูทุกท่าน และสวัสดีเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะคะ ดิฉันนางสาวชลธิชานามบุตร นางสาวพรสุดาอินบุญโชติและนายธีรวัฒน์ชวนชื่น วันนี้เราจะมานำเสนอโครงการเพาะพันธุ์ปัญญา ซึ่งเราได้ศึกษาเกี่ยวกับข้าวโพดฝักอ่อน เรื่อง เทคนิคการลดปริมาณความช้ำของข้าวโพดในขั้นตอนการปอกเปลือก ที่มาและความสำคัญ ข้าวโพดฝักอ่อน เป็นข้าวโพดที่มีหลายพันธุ์เช่น พันธุ์แปซิฟิก ซีบ้า ดอกบัว และการทำเกษตรกรรม เกี่ยวกับการทำข้าวโพดฝักอ่อนมีการแพร่หลายมาเป็นเวลานาน ส่วนใหญ่พบว่าผู้ปกครองของนักเรียนโรงเรียนศาลาตึกวิทยาได้ทำเกษตรเกี่ยวกับข้าวโพดฝักอ่อน และมีโรงรับข้าวโพดฝักอ่อนเป็นจำนวนมาก ซึ่งปัญหาสำคัญที่พบคือเกิดรอยช้ำในขั้นตอนการปอกเปลือกข้าวโพดเนื่องจากต้องการใช้ความชำนาญ หากเกิดรอยช้ำจะส่งผลต่อรายได้ต่อเกษตรกรค่ะ วัตถุประสงค์ของการศึกษา พัฒนาอุปกรณ์การปอกเปลือกข้าวโพดที่ทำให้เกิดรอยช้ำน้อยที่สุด สมมติฐานของการศึกษา อุปกรณ์การปอกเปลือกที่ผู้วิจัยพัฒนาขึ้นทำให้เกิดรอยช้ำของข้าวโพดน้อยที่สุด ตัวแปรต้น อุปกรณ์การปอกเปลือก ตัวแปรตาม ปริมาณรอยช้ำของข้าวโพดฝักอ่อน ประโยชน์ที่ได้รับจากการทำโครงงาน มีอุปกรณ์การปอกเปลือกข้าวโพดฝักอ่อนที่ทำให้เกิดรอยช้ำน้อยที่สุด วัสดุอุปกรณ์ที่เป็นหลักเลยนะคะ คือมีด ภาชนะที่ใช้ใส่ และถุงยางมือค่ะ
อ้าวไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องตื่นเต้นให้โอกาสเพื่อนพูดสักนิดหนึ่ง เชิญจ้ะไม่ต้องตกใจจ้ะพูดไปเถอะครับ
การวางแผนการทดลอง ขั้นตอนที่ 1 ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับข้าวโพดฝักอ่อน ขั้นตอนที่ 2 นำข้าวโพดแต่ละสายพันธุ์มาวัดความหนาของเปลือก ขั้นตอนที่ 3 พัฒนาอุปกรณ์การปอกเปลือกข้าวโพดฝักอ่อน ขั้นตอนที่ 4 ทดสอบและบันทึกผลการทดลอง ขั้นตอนที่ 5 วิเคราะห์ข้อมูลและสรุปผลการทดลองค่ะ นี่คือภาพของข้าวโพดฝักอ่อนที่มีคุณภาพต่ำและคุณภาพดีนะคะ คุณภาพดีราคาตอนนี้อยู่ประมาณ 29 บาทต่อกิโลกรัมค่ะ ส่วนคุณภาพต่ำนะคะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 6-8 บาทต่อกิโลกรัมค่ะ ส่วนคุณภาพต่ำที่เป็นแบบนี้นะคะ ก็จะนำไปอัดกระป๋องค่ะ นี่คือภาพที่เราไปลงพื้นที่เก็บข้อมูลนะคะ ซึ่งก็อยู่ใกล้โรงเรียนเรานะคะ คือโรงงานรับซื้อข้าวโพด PM9 ค่ะ
เค้าโครงของอุปกรณ์นี้มันเป็นประมาณไหนคะที่หนูคิดไว้ คิดว่าจะทำมันประมาณไหนอีกเทคนิคการปอกเนี่ยในคร่าวๆ หนูอยากทำเป็นแบบไหนดีกว่า
ก็พัฒนาอุปกรณ์ก็คือมีดกรีดค่ะ
มีดปัจจุบันเขาใช้มีด
ใช้มีดค่ะ
แล้วก็กรีดแล้วก็ดึงออก อ่ะอันที่หนูจะพัฒนาเนี่ยมันจะต่างกับสิ่งที่เขามีอยู่ยังไงเอ่ย
ก็คือจะพัฒนาก็มีดกรีดธรรมดาก็เราจะปรับขนาดได้ใช่ไหมคะ ก็นี่คือแบบ
อ๋อเขาใช้คัตเตอร์เหรอคะ
ใช่ค่ะ ก็ ที่จะพัฒนาอุปกรณ์ก็คือ อย่าเอาแบบเอาข้าวโพดมา แต่ละพันธุ์นะคะ มาวัดความหนา แล้วก็ใช้มีด กรีดลงไปอะค่ะ พอใช้มีดกรีดลงไปว่าความหนา ที่เอามีดกรีดลงไปนะคะ ใช้กี่เซนกี่เซนเหมือนมีดที่มีดเราจะใช้กรีดนะคะ
แสดงว่ามันเป็นวิธีการกรีดโดยใช้มีดอันเดิม ที่ทำให้เกิดรอยช้ำน้อยที่สุด ใช่ไหม ใช้มีดเราไม่ได้เปลี่ยนมีดถูกไหมคะ
ไม่เปลี่ยน
เราเปลี่ยนวิธีการกรีดลงไป ว่ากรีดยังไงเกิดรอยช้ำน้อยที่สุด ถูกไหมแล้วตอนนี้คนที่เขาทำปัจจุบันเนี่ยค่ะเขาพอจะตอบข้อมูลตรงนี้ได้ไหมหนูได้ถามสงสัยและได้ถามข้อมูลเบื้องต้นกับเขาไหม
ถามค่ะ เขาก็บอกว่า ก็กรีดธรรมดานี่แหละ แต่ก็แล้วแต่เทคนิคการกรีดของแต่ละคนว่าเขาจะทำให้โดนเนื้อข้าวโพดหรือไม่โดนก็แล้วแต่ความชำนาญของแต่ละคนนะคะ
แล้วหนูได้ไปคุยกับคนที่เขากรีดได้เก่งที่สุดไหม ในโรงงาน
ก็คุยค่ะ
หนูได้ไปคุยกับคนที่กรีดเก่งที่สุดใช่ไหม สิ่งที่เขาต่างจากคนที่กรีดแย่ที่สุดคืออะไรหนูสังเกตเห็นไหมคะ
คนที่เขากรีดชำนาญที่สุดเขาก็จะกรีดเร็วแล้วก็ไม่ค่อยโดนไม่โดนเนื้อเลยอะค่ะ
แสดงว่าเป็นการกะ ใช่ไหม เขาเอามีดจิ้มยังไงใช้มืออะไรในการจับ กรีดยาวแค่ไหนหนูได้สังเกตไหม
กรีดก็กรีดตั้งแต่ยาวตลอดฝักเลยค่ะ
สิ่งที่ต่างกับคนอื่นนะ มีอะไรที่แบบตอนที่เขากรีดต่างกับคนอื่นไหมคะ
ก็คือกรีดเร็วกรีดเร็วกว่าคนอื่น
อาจจะต้องลองไปนั่งดูคุณป้าที่กรีดเร็วที่สุดเนี่ยว่ากรีดเร็วกรีดลึกหรือว่าเขาปรับระดับมีดที่ระดับไหนจับมีดยังไงเขาถึงทำได้ดีกว่าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องไปนั่งดูแล้วก็อาจจะต้องไปลองกรีดกับเขาล่ะว่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไงพี่ว่ามันมีเทคนิคอะไรบางอย่างที่อยู่ตรงนั้นถ้าหนูจะศึกษาได้หนูต้องถอดเทคนิคออกเนี้ยออกมาเพราะว่าหนูบอกว่าเขากรีดเร็วถูกไหมคะกรีดมีแผลน้อยอันเนี้ยมันคือผลที่จะติดตามแต่ก่อนที่จะเกิดการกรีดเร็วกับกรีดมีแผลน้อยเนี่ยป้าเขาทำยังไง เหมือนเวลาจะผัดข้าวผัดอ่ะเราต้องถามแม่ว่าเราจะใส่กระเทียมก่อนหรือว่าเราจะเจียวใส่ไข่ก่อนแล้วค่อยใส่ข้าวแล้วก็ผัดยังไงผัดกลับไปกลับมาถูกไหมคะมันจะมีกระบวนการอยู่ ตรงนั้น ทีนี้ในระหว่างที่ไปทำการทดลองเนี่ย เจอปัญหาหรืออุปสรรคอะไรไหม
อันนี้ยังไม่ทำใช่ไหมลูก ยังไม่ได้ทำใช่ไหม
ยังไม่ได้ทดลองค่ะ
ยังไม่ได้ทดลองใช่ไหมครับ ครูมองโอเคสิ่งที่โค้ชแนวเนาะบอกหนูเนาะ ครูมองว่า หนูลองหาคำตอบนี้ก่อน แต่สิ่งที่ครูกำลังถามหนูรู้ไหมว่าไอ้รอยช้ำตรงนี้เนี่ยลูก ครูจะถามว่าหนูจะวัดรอยช้ำยังไงคะ
ก็ ที่ไปสอบถามมานะคะเขาบอกว่าเขาใช้คลอรีนวัด
คลอรีนเหรอ
ค่ะ
เขาวัดยังไงอะคะลูก
เขาวัด เอาคลอรีนทาในที่โดนรอยกรีดนะคะแล้วก็ จะเห็นรอยช้ำชัดแล้ว
เอาอย่างนี้แล้วอย่างนี้เวลาเราตรวจสอบพวกเราต้องใช้คลอรีนเสมอเหรอลูกในการที่จะวัดรอยช้ำ เรากินได้เหรอ
เราก็ใช้มองด้วยอะค่ะ
หรอ คือใช้คลอรีนวัดใช่ไหมลูกและอย่างเวลาที่เขากรีดที่มันเกิดรอยแผลเขาวัดด้วยใช้คลอรีนไหม
ไม่อะค่ะเขามอง
เขามองเอา ตรงที่เป็นรอยช้ำนี่มันจะเป็นสีน้ำตาลใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
คลอรีนนี่มันทำให้เกิดเห็นรอยช้ำได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
และในการทดลองนี้หนูจะวัดปริมาณรอยช้ำยังไงคะ เพราะหนูวัดเป็นปริมาณรอยช้ำถูกไหมลูก เออวัดยังไงลูกจะวัดยังไง เพราะถ้าเกิดหนูวัดรอยช้ำหนูกำลังวัดปริมาณรอยช้ำถ้าเกิดหนูเปลี่ยนวิธีหรือเครื่องมือเนาะหรือกระบวนการในการกรีดปุ๊บหนูต้องวัดตัวนี้ถูกไหมลูกเป็นตัวบ่งชี้ว่าสิ่งที่หนูกำลังทำมันถูก มันดีขึ้นกว่าเดิมถูกไหมลูกเพราะฉะนั้นหนูต้องวัดรอยช้ำเนาะตอบตัวนี้ยังไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ครูฝากนิดนึงเนาะว่าเราจะวัดรอยช้ำโดยไงหนูอาจจะใช้คลอรีนก็ได้แหละนะ เนาะแล้วคำถามต่อมาคือหนูต้องบอกด้วยว่ารอยช้ำเนี่ยมันเกิดเพราะอะไร การที่ใบมีดกรีดไปถูกมันแล้วมันเกิดอะไรเกิดขึ้นถูกไหมลูกหนูคำตอบนี้ด้วยนะ โอเค
จบนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ